แม่น225ถึงกับเหงื่อออกเลยครับ เกือบควม เจอกันลงหุ่น ข้างถนน เอ้ย ยังไง เจอยูโรทูวะ <laughs> กินหมูยูโรทูวะ สวัสดีครับ คลิปนี้พามาเปิดหน้าบอครับ กับไอ้หลงครับ ยูโรทู ยูโรวันจอดให้กำลังใจครับ แล้วก็มีทีมงาน6ล้อ ประมาณ4คันครับแต่จะเอารถ10ล้อเปิดหน้าบอซะก่อนว่าสั่น เพราะว่าล้อคู่ แต่ผมว่าค่า ก็คือมันฝนนะมันอมน้ำ ว่า เอ้ยนวดในพร้อม แล้ว รู้แล้วว่าไปบ่ได้ ฝนมันเป็นฝนครับ ดินเราอมน้ำครับ <laughs> โอ้ย แรงอย่างนี้ว่ะ สุดยอดเลย โอ้โห <laughs> โอ้ผมมีเหมือนครับ ของแท้อีหลี โอ้คักคักคักผ่านผ่านผ่าน รอนี่บ่เบมเลยครับนี่ มีอยู่ตรงนั่นแหละ ที่มันลมมีซ้ำนี่ละ อ้าวเดี๋ยวถ้าเบิ้ง6 ล้อครับบาทนี่ ตัวนี้เฮโน่ครับ SC 4J แต่บ่รู้ว่าเครื่องอะไร สองตักแล้ว สามตัก สี่ตักหน่อยๆลองทางซะก่อน ไป โอ้ก็ได้ส่งเลยอยู่ม่วนลิ้นเลยว่ะ <laughs> ได้การมาท่าน เดี๋ยวไปเอารถนะครับบาทนี่ แน่นครับ จักเหลียว ถ่ารถไถบ่